ไปข้างในเจออะไรบ้าง ตอบแบบไหน ทำไมถึงไม่ผ่าน ที่เอเจนซี่นะคะ เขาก็ให้ตีเข้าสัมภาษณ์โดยใช้ DS2019 แบบตัว Copy เขาก็ยิ้มกับตีนะ เขาก็ everything look good คือตอนนั้นตีแบบหน้าเปลี่ยนนะทุกคน คือหน้าเสียเลย แล้วตีก็ถามเขาว่าแบบ why ตีก็ตัดสินใจนะคะที่จะไม่ไปสัมภาษณ์รอบที่ 2 แล้วค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับตีอีกแล้วนะคะ ก็ <laughs> เปิดคลิปด้วยน้ำเสียงแบบนี้ ก็ใช่ค่ะทุกคนตีไม่ผ่านสัมภาษณ์วีซ่านะคะ ก็เป็นคลิปที่เหมือนบอกความในใจนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่ตีตั้งใจจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการ Work and Travel ได้ฟังกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะตีจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าตีมีการแบบเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็เข้าไปข้างในเจออะไรบ้าง ตอบแบบไหนทำไมถึงไม่ผ่าน หลังจากที่ตีได้วันสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ ตีก็ได้มีการเตรียมตัว คือเรามีเวลาเตรียมตัวนานมากทุกคนประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นอะตีก็แบบเตรียมตัวมาบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาอังกฤษ หรือว่าจะเป็นแนวคำถามที่ทางท่านทูตจะถามคำตอบ statement คุณแม่ หรือว่าแผนหลังกลับจากประเทศไทย ซ้อมแบบเตรียมตัวทุกอย่างแบบอย่างดีเลยทุกคน พอช่วงเตรียมตัวนะคะ ตีก็ได้แบบมีการไปซ้อมกับเพื่อนนะคะโอเคแบบลองจำลองนะคะ ให้เพื่อนเป็นท่านทูตแล้วก็แบบให้เพื่อนถามเรา แล้วแบบเราลองตอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีซ้อมกับตัวเองด้วยนะคะ หน้ากระจกแบบทุกวันเลย คือตีก็มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในคำตอบ แล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำให้ได้ แต่เนื่องด้วยปีนี้คือทางอเมริกาเขาให้ผ่านวีซ่ายากมากๆ คือจริงๆแล้วอ่ะมีดราม่าใน Twitter ด้วยนะทุกคนของปีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะคะ ก็ search hashtag ใน Twitter ได้เลยแบบ WAT2022 นะคะ ก็จะมีคนมาพูดถึงเรื่องนี้เยอะ เพราะว่าแบบมันมีทั้งแบบเครียดกดดัน คือมันมีปัญหาแบบยิบย่อยต่างๆ ว่าคนแบบมีแผนว่าจะกลับมาแน่นอนมีสัญญาที่บริษัท อย่างตีก็คือมีสัญญาจ้างงานที่บริษัทว่าจะกลับมาก็ไม่ผ่านนะคะ พี่เอเจนซี่นะคะเขาก็จะนัดเราหน้าสถานทูต คือติก็ไปก่อนเวลานะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าติแบบเป็นคนตื่นเต้นง่ายมากๆ ก็เลยแบบไปก่อนนะคะ เพื่อแบบว่า ใจเราจะได้แบบสบายสบายขึ้น พอไปถึงนะคะ พี่เขาก็เตรียมเอกสารให้เรา คือติไม่รู้ว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ติอาจจะไม่ผ่านนะคะ เป็นเพราะว่าใบ DS2019 ของติเหมือนมันชิปปิ้งมาจากอเมริกา แล้วคือเหมือนมันยังไม่ถึงที่ประเทศไทย พี่เอเจนซี่นะคะเขาก็ให้ตีเข้าสัมภาษณ์โดยใช้ DS2019 แบบตัว Copy แต่คือตีก็มั่นใจอยู่ทุกคน เพราะว่าพี่เอเจนซี่นะคะเขาก็ให้ตอบประมาณว่าDS2019 ของ ตีอะแบบเหมือนมันชิปปิ้งมาจากอเมริกา มันอยู่ในช่วงระหว่างการชิปปิ้ง แล้วเนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดอะการชิปปิ้งมันก็เลยล่าช้า พี่เอเจนซี่นะคะเขาก็ได้มีการบอกกับสถานทูตไว้แล้วนะคะ ว่าจะมีเคสประมาณนี้ ตีก็เลยโอเคสบายใจแบบไม่ได้อะไร เพราะว่าเพื่อนที่เข้าไปสัมภาษณ์ด้วยกันก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นใบ DS แบบ Copy ทางนั้นเลย เขาอะจะแจกเลข tracking นะคะ แบบแปะหลังพาสปอร์ตเราก็คือจะเป็นเลข tracking นะคะ ที่มีชื่อเราแล้วเขาก็จะให้เราปิดเครื่อง ที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะเขาจะเอาเหมือนผ้าอะไรสักอย่างทุกคนมาแบบรูดหน้าจอแบบเรียงเรียงเรียงกันไปว่าโอเคปิดแล้วนะปิดแล้วนะอะไรอย่างนี้ แล้วพอเดินเข้าไปนะคะ ข้างในก็จะให้เราอะฝากของทุกอย่างไว้กับพี่เจ้าหน้าที่แล้วเขาก็จะให้สายข้อมือรัดมือนะคะ มาเป็นแบบเหมือนแบบหนังยางแบบยางมัดผมแล้วก็ห้อยด้วยเลขนะคะ พอตอนเรากลับออกมานะคะแล้วก็แจ้งเลขที่ข้อมือแล้วเราก็จะได้ของเราคืนค่ะ หลังจากนั้นก็จะผ่านแบบเครื่องสแกนตัวแบบสนามบินอะทุกคนมันก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็เดินตามลูกศรสีแดงไปเรื่อยๆ พอไปถึงข้างในนะคะ ก็จะเห็นนะคะช่องที่สัมภาษณ์แบบเป็นช่องสีน้ำตาล เหมือนช่องแบบในโรงพยาบาลแบบขายยาทุกคน แบบเป็นช่อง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 อยู่นี้ แล้วเตี๋ยก็ไปต่อแถวด่านแรกอะเราจะเจอกับพี่เจ้าหน้าที่คนไทยตีโดนแค่คำถามว่าอ๋อมาสัมภาษณ์ครั้งแรกใช่ไหมตีก็บอกว่าใช่ค่ะ แล้วเขาก็ขอดูเอกสารนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยใบ DS ของหนูอ่ะเป็นตัว Copy นะ เราอ่ะต้องการตัว Original แล้วตีก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะพี่เอเจนซี่แจ้งแล้วค่ะ พอดีเขาบอกว่าเอกสารนะคะกำลังชิปปิ้งมาจะถึงที่ไทยประมาณวันศุกร์นี้ เดี๋ยวส่งเอกสารตามมาทีหลังได้ไหมคะที่เจ้าหน้าที่คนไทยนะคะเขาก็เหมือนยังไม่แน่ใจเขาก็บอกว่าอ๋อโอเคได้ แต่เดี๋ยวเขาอะเหมือนแบบแปะ Post-it ไว้นะคะว่า we need original DS 2019คือเขาก็ยังใจดีนะคะ แบบให้ตีสัมภาษณ์ตีก็เลยได้ไปต่อแถวเพื่อที่จะสัมภาษณ์กับท่านทูตที่เป็นคนอเมริกันค่ะ เอาจริงๆคืออยู่ในนั้นนะแบบเครียดและกดดันมากเหมือนแบบสติจะแตกอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราอะได้ยินทุกคำตอบของทุกคนเลย เพราะว่าแบบบางคนก็คือไปด้วยความมั่นใจแบบมุ่งมั่นมากๆ แล้วเขาก็พูดเสียงดังมากๆ แล้วเราก็ได้ยินคำที่ท่านทูตพูดกลับมานะคะ ว่าแบบ I approve don't approve อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนแบบถึงแล้วแบบจะผ่านหรือเปล่า จะผ่านหรือเปล่า คือวันที่ตีไปนะคะ แบบหลายคนคือตุ๊บไปเยอะมากทุกคน เห็นหลาย ๆ คนที่เดินออกจากห้องอะก็คือร้องไห้น้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นแบบที่ต่อแถวในใจตีก็แบบโอ๊ยจะรอดไหมจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย ท่านทูตอะที่อยู่ตรงหน้าตีอะเขาก็ว่างพอดีแต่ตีอะไม่ได้เดินไป เพราะว่าตีอะเห็นว่าเหมือนเขาว่ากำลังพิมพ์แบบก็แก๊กก็แก๊กของคนก่อนหน้าอยู่อะไรแบบเนี้ยเขาก็เงยหน้ามาแล้วก็กวักมือเรียกตีเข้าไปแบบนี้ตีก็เดินเข้าไปเลยปึ๊บแล้วก็ Hi how are you ตีก็แบบทักเขาก่อนนะคะ เหมือนแบบที่เราตั้งใจซ้อมมา เขาก็แบบโอเค I'm good เขาก็ถามตีต่อนะคะว่าแบบ โอเคแบบ you จะไปทำอะไรที่อเมริกา ตีก็บอกว่า อ๋อ ตีจะไปทำร้านอาหาร ชื่อร้านบัสบอนซาลูนที่เมืองโอเชียนซิตี้รัฐแมรี่แลนด์นะ เขาก็ถามว่า โอเคแบบ แผนหลังกลับจากประเทศไทยของคุณคืออะไร ตีก็บอกว่าตีต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ตีได้เรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็ทำให้ตีได้ประสบการณ์ในการแบบทำงานกับชาวต่างชาติได้ง่าย เพราะว่าบริษัทที่ตีได้ที่ไทยเขาก็เป็น worldwide organization require ตีนะคะว่าต้องเป็นแบบ international person ตีก็บอกว่าโครงการนี้ก็คือแบบจะช่วยตีในเรื่องนี้มากๆเลย แล้วตีก็ต้องการที่จะแบบทำกับข้าวคือตีบอกไปนะคะว่าตีอยากจะทำผัดไทยให้แบบชาวอเมริกันกินด้วย เพราะว่าแบบตีเป็นคนทำกับข้าวอร่อยอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตอบแบบหน้าตาแบบยิ้มแย้มสดใสมากทุกคน เขาก็ยิ้มกับตีนะเขาก็ everything look good ใจตีก็แบบเหมือนยิ้มดีมากแล้วตีกำลังจะเก็บเอกสารของตีขึ้นนะคะ แล้วก็จะเดินออกไป แล้วเขาก็บอกว่า but unfortunately เขาก็สไลด์พาสปอร์ตตีคืนมานะคะ แล้วก็บอกว่าbecause it's situation แบบ in country ประมาณว่าสถานการณ์ที่อเมริกาตอนเนี้ยคือเขาให้ตีอะผ่านวีซ่าไม่ได้จริงๆ คือตอนนั้นตีแบบหน้าเปลี่ยนอะทุกคนคือหน้าเสียเลย แล้วตีก็ถามเขาว่าแบบ why เขาก็หยิบใบขาวมา แล้วเขาก็บอกว่าใบขาวเนี้ยจะบอกทุกอย่างกับคุณนะ ซึ่งในใบขาวนั้นนะทุกคนมันเป็นใบสี่เหลี่ยมนะคะ ที่ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรแบบละเอียดเลย คือเป็นใบที่ใครไม่ผ่านก็ต้องได้ใบนี้อยู่แล้วนะคะ คือเขาแค่บอกว่าเรามีคุณสมบัติไม่พอ แล้วถ้าเราต้องการที่จะสัมภาษณ์ใหม่เราก็สามารถยื่นสัมภาษณ์ใหม่ได้นะอะไรเงี้ย อันนี้คือตีอะกลับมาอ่านหลังจากที่โดนปฏิเสธแล้วนะคะ แต่ว่าณตอนนั้นอะตีก็มันก็มีความรู้สึกที่อยากจะ fight อะทุกคน แต่ด้วยความที่ตีอ่านรีวิวมาเยอะ บางคนก็บอกว่าอย่าเถียงท่านทูตเลย อย่าแบบพยายามพูดอะไรที่แบบกระแทกแดกดันหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดเราแบบมาสัมต่อในรอบที่2นะคะ อาจจะโดนกาหัวไว้ได้ ตีก็เลยแบบโอเคพยายามแบบใจเย็นๆนะคะ แล้วตีก็ถามเขาว่าแบบโอเคแบบถ้าตีมาอีกรอบอะแบบจะให้ตีผ่านไหม เขาก็บอกว่า maybe นะแบบอาจจะแต่ว่าคุณจะได้สัมกับคนอื่นนะ คุณจะไม่ได้สัมภาษณ์กับผม แบบผมให้ผ่านไม่ได้จริงๆ แล้วตีก็ถามแบบว่าแบบประมาณว่าตีก็มีแบบjob contract นะ คือตีแบบยกให้เขาดูตั้งแต่แบบตอนที่ตีพูดแล้วเหมือนแบบ presentation ที่แบบซ้อมกับหน้ากระจกไว้เลย แล้วเขาก็บอกว่าแบบมันไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นตีก็แบบอ๋อ คือตีแบบหมดแรงจะเถียงแล้วทุกคน เพราะมันเสียใจมากอะ ตีก็เลยแบบ อ๋อ โอเค I see อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ thank you ตีก็แบบเดินออกมาเลย แบบเหตุการณ์แบบหลังจากนั้นทุกคนคือ ตีก็แบบเสียใจมากแบบเสียใจมากจริงๆ คือตีร้องไห้เยอะมาก ตั้งแต่แบบออกจากสถานทูตแบบพี่ยามที่แบบเขารับของคืนจากตีแบบเขาเห็นตีแบบน้ำตาคลอเบ้าอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอ๊ยไม่เป็นไรนะหนูตีก็บอกเขาว่าแบบหนูเสียใจอ่ะลุงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรแบบคนไม่ผ่านเยอะเลยแบบไม่ต้องเสียใจทำไมต้องเป็นตีเพราะว่ามันก็ยังมีคนที่ผ่านอยู่แบบทำไมไม่เป็นตีที่ผ่านแล้วลุงเขาก็บอกว่าแบบไม่เป็นไรวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราอะไรเงี้ยเขาก็คืนโทรศัพท์ตีมารีบเปิดเครื่องเลยตีก็เดินกลับมานะคะแบบตีก็ร้องไห้แบบพี่เอเจนซี่ก็ปลอบนะคะแบบนั่งคุยกันว่าโอเคแบบน้องจะสู้ต่อไหมรอบ2ตีก็บอกว่าหนูตัดสินใจมาตั้งแต่รอบแรกแล้วค่ะว่าถ้ารอบนี้หนูไม่ผ่านหนูจะไปต่อรอบ2พี่เอเจนซี่เขาก็ช่วยนะคะเขาก็บอกว่าโอเคแบบไปจ่ายตังค์เลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าสามารถสัมภาษณ์ได้กี่รอบทำไมถึงแบบมีรอบ2รอบ3รอบ4ด้วยคืออันเนี้ยจากประสบการณ์ตีแล้วก็สิ่งที่ตีเจอมานะทุกคนคือเราสามารถสัมภาษณ์กี่รอบก็ได้แต่ส่วนใหญ่อะพี่เอเจนซี่หรือว่าคนอื่นๆเขาก็ไม่แนะนำให้เกิน2รอบนะคะเพราะว่าแบบถ้าเรามีประวัติโดนปฏิเสธวีซ่าเยอะๆแล้วอะมันก็จะส่งผลไม่ดีกับตัวเราด้วยนะตีก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นฉันจะไปต่อรอบ2ถ้ารอบ2ไม่ได้อะก็จะพอและไม่ไปแล้วแล้วคราวนี้ติก็เลยไปจ่ายตังค์นะคะเพื่อที่จะสัมภาษณ์รอบ2แล้วคราวนี้ติก็รอคิวแบบนานมากทุกคนเพราะว่าคิวแบบสถานทูตก็เปิดมาน้อยแล้วพี่เอเจนซี่แบบแต่ละเอเจนซี่เขาก็แย่งกันจองให้เด็กแบบสุดฤทธิ์คือแบบปีนี้มันปัญหาเยอะจริงๆอะทุกคนคือเอาจริงคือที่พูดมาติก็แบบเครียดนะแต่หมายถึงว่าวันเนี้ย ตีอะผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วคือหมายความว่าวันเนี้ยตีสามารถพูดโดยที่ รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นอีกแค่ part หนึ่งนะคะที่ทำให้ตีผิดหวังแล้วตีก็รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นี้กับทุกคน พอเสร็จแล้วทีนี้หลังจากนั้นนะคะพอติจ่ายค่าสัมภาษณ์วีซ่ารอบ2ไปพี่เอเจนซี่ก็แบบ รอแบบจะกดคิวให้ตีนะคะก็แบบทักถามพี่เอเจนซี่ทุกวันว่ามีคิวสัมภาษณ์วีซ่าบ้างไหมคะมีบ้างไหมคะมีบ้างไหมคะเขาก็ตอบกลับมาเหมือนเดิมๆๆๆนะคะทุกคนจนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะทุกคนตีได้คิวสัมภาษณ์วีซ่ารอบที่2แล้วค่ะ คือถามว่าตอนนั้นตีดีใจไหมคือตีดีใจนะเพราะว่าเราก็แบบรอคอยการสัมภาษณ์รอบที่2มาเราก็รอคิวมานานมากๆแล้วเราก็รู้ว่าคิวได้ยากมากๆแต่ตีก็ตัดสินใจนะคะที่จะไม่ไปสัมภาษณ์รอบที่2แล้วค่ะ ไม่อยากไปแล้วหรอ แบบเป็นอะไร คือตอนนี้อะค่ะตีแบบเริ่มทำงานที่ไทยไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วที่บริษัทนะคะก็แบบมีโปรเจกต์มีแบบวางแผนงานให้ตีทำอะไรเยอะเลย มีประชุมนู่นนี่นั่นที่บริษัทตีนะคะก็คือเขาก็มีโอกาสที่ดีอีกมากนะคะในการที่แบบให้ตีได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ เพราะว่ากว่าตีอาจจะสัมภาษณ์เข้าบริษัทนี้ได้อะมันก็ค่อนข้างยากมากอะทุกคน แล้วการที่แบบตีจะทิ้งตรงนี้เพื่อไปโครงการ Work and Travel ที่รอบ2อะตีก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไหม แล้วถ้าไม่ผ่านมันก็ส่งผลไม่ดีกับตีอีก แล้วถ้าไม่ผ่าน แล้วตอนนั้นตีแบบบอกจากที่บริษัทไปแล้ว เขายังจะรับตีกลับเข้ามาทำงานไหม มันมีคำถามเยอะไปหมดเลยอะทุกคน ตีก็เลยตัดสินใจแล้วว่า คือมันกระทันหันมากทุกคน เพราะว่าตีได้สัมภาษณ์วีซ่าวันที่ 16 ถ้าตีผ่านอะตีต้องบินภายในวันที่ 21-22 เลย ซึ่งแค่ 4 วันเองทุกคน คือมันไม่ได้หมายความว่าตีจะเตรียมตัวไม่ทันนะ แต่ตีรู้สึกว่ามันกระทันหันเกินไป ถ้าตีอยากจะบอกที่บริษัท คือตีก็แบบแคร์เขามาก แล้วตีนะคะก็ได้มีการปรึกษากับครอบครัวกับเพื่อนหลายๆคนนะคะ ทุกคนก็ให้ความเห็นเหมือนกันนะคะว่า งั้นไม่ต้องไปหรอก เพราะว่าเหมือนงานที่อเมริกามันก็เลยวันเริ่มงานตีมานานแล้ว แล้วคือถ้าตีไปตอนเนี้ยมันแบบบวกลบคูณหารแล้วมันก็ไม่คุ้มค่ากับแบบถ้าตีจะทิ้งงานที่ไทยไปนะคะ ก็ตีก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าผ่านแล้วจะไม่ไปอ่ะงั้นก็ไม่ต้องไปสัมภาษณ์เลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องลางานไปสัมภาษณ์ด้วย แล้วอีกอย่างนะคะเราก็สามารถเก็บสิทธิ์สัมภาษณ์นะคะของที่สถานทูตไว้ได้เป็นเวลา 1 ปี โดยสามารถเก็บไว้สัมภาษณ์ในวีซ่าประเภทอื่นก็ได้ อาจจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวแทนนะคะ ตีก็รู้สึกว่าโอเคก็ <sighs> ตัดใจแล้วอะทุกคน คือตีก็ผิดหวังแล้วก็เสียใจมากๆนะคะ ตอนแรกตีก็โทษตัวเองว่ามันเป็นความผิดเราหรือเปล่า เราแบบทำอะไรไม่ดีหรอ แต่ที่ผ่านมานะคะตีก็เตรียมตัวเยอะมากจริงๆทุกคน ทั้งในเรื่องของแบบด้านภาษาเหตุผลหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารนะคะ ใน part ของการแบบสายมงสายมูด้วย แต่จังหวะชีวิตอะคือคนมันจะไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้นึกออกปะตีก็เลยแบบไม่อยากฝืนแล้วแบบคงฝืนดวงไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าตีก็มีเพื่อนนะคะ แล้วก็รุ่นน้องที่เขาไปตามเมืองต่างๆที่อเมริกานะคะ ไว้จะชวนเขามาแชร์ประสบการณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากให้มารีวิวเมืองไหนก็คอมเมนต์กันได้นะคะ เดี๋ยวตีจะชวนเพื่อนนะคะสัมภาษณ์ด้วย ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะจริงๆตีก็เสียใจแหละ มันเสียใจจนมันพูดไม่ออก ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย